อุ้ยไม่ตายเฮียเฮ้ย
พี่นิวล่าอยู่
โอ้โห โคตรไวอ่ะเฮ้ยพี่เต๋าอ่ะ
กะโหลกไอ้ควาย ต้องเคลียร์โดนเอง
นี่ใครไปเต่าเข้าแล้ว
เอ๊ะบันไดบันได
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บันไดบันไดบันไดนี้บันไดนี้
แล้วบันไดอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหไม่ตายแล้วเชี่ยนแล้วเชี่ยนเหลือติ่งแมว
มาได้ขวาใช่ไหมเดี๋ยวผมล็อกบันไดซ้าย
แล้วเชี่ยนเหลือนิดเดียวมันเฝ้าระเบิดอยู่
เนี่ยขวามึงปิงสองอะ
Ten seconds.
นอนมานอน
Five seconds left. Four last operator.
อืมไม่
มันขึ้นไปหมดข้างบนหมดแล้วอ้อมไปเลยขวาเพิ่มเจอเลย โอ้ย เดือกถอยอีก้
โอ ยวันแบ
ตาย
ง
ตายตัวหลังไอ้เหี้ย รอไฟรอไฟ เฮ้ยเฮ้ย เราเข้าทางนี้อย่างเดียว
สองทางข้างหน้าอีก อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
ยิง ยิงโซ่ยิงไอ้นี่ โอ้ยหัวพอ้ดี
โอ ย โคตรสวยอะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
One op four remaining.
เย็ดวัดวั
บอมกับหุ่น
Never trust anything. Got a clean.
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามาแยกซ้ายขวาซ้ายขวาแยกซ้ายขวาค่อยเล่นแยกซ้ายขวากัน นี่ห้อยห้อยห้อย
Swapping mags!
You are being followed.
ไอ้เพื่อนยิง
ยางไม่ตาย
อืมวิ่งดังดังประตู ไม่ล้ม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 
Four last operator standing.
เอาไอ้เหี้ยร้านกูไอ้สัตว์
เป็นไรเถอะเขาเสีย ฮะ
เอ้
เพื่อนมาเพื่อน
มาเหี้ยอะไรเขาอยู่วันนี้
Op four last operator standing.
ท้าหลังเข้า
จอดเหรอ
อืม
จอดเหรอพี่
จะจอดละบอมตกบอมตก
I got it. เอ่อ defuse drop defuse drop อุ้ย รูเล็กๆรูเล็กๆเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วเล็กตาย เคลียร์รูเล็กอะ
You located.
ได้
แพ็คหนึ่ง
Op four last operator standing.
เดินเดิน อีกแล้วไอ้เหี้ยมนุษย์รู
Bomb has been located.
เก็บไปสองรูเนี่ย โดนเห็นแล้วอ่ะช่วยหน่อยดิ เหี้ยแล้วกู
อุ้ยแฟด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวยตะโทษทีน้อง
เฮ้ยถอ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 ยเอาเล็บถอยมันมีการดึงนี่หว่า
เอา
You have dropped the
แมวเอ้ยแล้วเข้าไปยืนที่บังกูอีกฮะ
There, on my on my ping.
Op four last stop standing.
กูตายคนเดียวเลยเนี่ย แต่เลย
เบา
เบาเบาเบา
ๆอะไรตัวสุดท้ายอยู่นี่
ๆข้างแอมรู้ข้างไม่รู้
Op four eliminated. One Op four remaining.
Live.
The defuser is no longer in your possession.
Two people on me.
Friendly, last operator standing. Bomb has been located. You're exposed. Op four. Op four last stop standing. fifteen seconds remaining.
Osa dropped the defuser.
กูรู้เยอะมึง
ยืนฟันปล่อยคันหม้อกันก็ได้นะ เพื่อนแพนแล้ว
One op four remaining.
แตก เพื่อนแพนอยู่เพื่อนแพนอยู่
สวย
Op. You located a bomb.
โอเวอร์หน่อยมาแล้ว
Bomb defusion initiated. Op four last stop standing.
เหลืออีล่าปะ
อีล่าอีล่าพี่แอบแอบหลังไอ้เนี่ยทำอะไรให้อยู่ไงวะ
ไม่ได้มาเล่นเลย
ไม่รู้
เหี้ยเอ้ยลงไม่ได้แล้วน็อกขอตายไอโคเคลียร์
One friendly operator remaining.
อะไรครับนี่ ทางไกลอีกตัว ริ
แค่แค่มันเชื่อกูบอกแล้ว
เต็มไหนวะผมยิงโดนไม่โดนเลยวะโซเฟีย
Op four, last operator standing.
เจก้าเจก้าเลือดเต็มหรือเปล่า
ต้องเข้าต้องเข้า
พลานเอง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 
One op four remaining. Bomb.
Deploying razor wire. I'm out! Gotta reload!
พอแล้วไง
นี่ครับ เขาขันใครวะ
ผมหนึ่ง
ถ้าหวานเดินขึ้นมาจะไม่ว่าเลย เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเลยมา
เดี๋ยวผมขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผม
ขึ้นมาอ้อมมาอ้อมมาเจอเจอบิดเลยถ้าอ้อมมาเจอเลย ไม่ไหว
Suria's back online!
จีฟิวดอก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอเอาไหมเอข้างหลัง
แป๊บนึง ชิบหายฟิว
Op four, last stop standing.
เหลือตัวเดียว สวย
Op four eliminated. Mission successful.
พอเวลาสักครู่กำลังจะเข้ามายึดไซต์ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Defuser is active. Protected at all costs.
เฮ้ยขับขันขับขันขับขัน
เวอร์
ดอมเมน
ไม่น่าได้แดกกูหรอก
ยิงดักเลยยิงดักเลย
Seconds left. Five seconds to go.
หนีทัน
Op four, last operator standing.
เอ้าโดนหัวเฉย
Eliminated. Mission successful.
โดนหัวเฉย
เหี้ย
ตอง
ไงล่ะจัดอย่าต้องให้จับเขียดอยู่วะ
ยูโนไทชังก้าไอสัตว์ แต่แบนดิเจ็บ
นี่อยู่หลังนี่ โอ้อยู่ตรงนี้หมดเลย เร็วมันลงมาทางกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเห็นเลยฉันตุ่ม
ไม่ไม่กู เขาจะเอามันดับตรงเครื่องพอดีเว้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะมาจากไหนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
สวยอะสวยอะ
เจ๊แค่ ฮัลโหลแหละ เจ๊แค่ฟิวไปก่อนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่คิว
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ ที่ อะไรวะ
หวยยังถึงมือไอ้สัตว์ มีของมีของ
You have dropped the defuser.
โอ้
ไม่ครับไม่เปิด Reloading! Cover me! ซาตาย
มิลามิลเลอร์ มิลเลอร์เนี่ยไอ้เหี้ย
หญิงอยู่กับกู
มิลามิลเลอร์พีซ
เอปอกยูปอกยอชิงชัง
อยู่ข้างข้างข้างมึงเหรอ
เออ เวลาสุดท้ายมันมึงเจอกู
ใครพูดอะ โอ้ยสัตว์เอ้ยกูหมดจะดูแท็บ
ตรงไหน
ข้างกูเลย
One friendly remaining.
เออ
อย่าฟักจริงจะจอง
เชี่ยนัดนี่ตัวสุดท้ายไอ้สัตว์
Ten seconds left.
สวยเพื่อน
โอ้ my
เอาให้ได้เอาให้ได้โอเคเข้าละ
เล่นคอ
ข้างนอก
เออไปทางนั้นแหละ ระวังทางยาว
โอ้ยโดนเนโคว่ะ
Four last operator standing.
โคอยู่หลังบาร์
เนี่ยจริงเลยพี่
ตาเข้ามาไดพี่จะเปิด
อ่าได้
Must recover the defuser.
โอ้ เป็นทันแล้ว
ทันทัน
อีล่าอีล่าจะมาซ้ำ อีล่าอยู่หน้าประตู
อีลาตายอีลาตายอีลาตาย
ตาเข้าตาเข้าไปชุบเลยเข้าไปชุบเลย พี่จะเคลียร์ข้างล่าง
โอ้ย
ไม่เอาอะไรวะมาวะนิว หาไม่รู้ไม่เจอเนี่ย
เอ็ดเอ็ด โอ้ย
The defuser has been recovered.
นิ้วไม่พังเหรอพี่นิ้วไม่พังเหรอ
ไหนวะ หาไม่เจอเฮียบวกแล้วไอ้สัตว์เสียเวลา
อ่ะอ่ะดูนะกูจะเอา
ตาเข้ามาแผน
ครับ
เอาระเบิดอยู่จ้าดีกว่า
ตาเข้ามาแผนเร็ว
แฟนอยู่แฟนอยู่
You located a bomb. Fifteen seconds left. Defuser is active, protected at all costs.
ทุบกระจกดิ ไหวแม่งโง่ชิบหาย ทุบกระจกแค่นี้
One op four remaining.
เอาคืนไอ้สัตว์
ยิงเลยไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ไอ้สัตว์เอาคืน
Op four neutralized.
ไอ้เหี้ย